ทำเกษตรกรทำนาเป็นหลักนะครับ ปัญหาที่มัน มีอยู่แล้วก็แก้ไขกันยังไม่จบไม่สิ้นก็คงเป็นปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับ ตรงนี้ก็คงจะเป็นปัญหาหลัก นะครับถ้าเราแก้ไข ในระบบของเรื่องน้ำสมบูรณ์นะครับ ถึงเวลาหน้าแล้งมีน้ำทำนา นะครับ ตรงนั้นก็คงจะเป็นระบบที่ทำให้พวกเราทุกคน ได้มีโอกาส เกษตรกรทุกคนมีโอกาสทำนาปีละ2 ครั้ง อาจจะ2 รอบครึ่งหรือบางคน2 ปี5 รอบตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับว่า แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นทุ่งใหญ่มากนะครับ ในเรื่องของผลผลิตทางเกษตรเนี่ยต้องพูดว่าข้าวเป็นหลัก นะครับ ส่วนข่อยสูงก็อาจจะมีบางส่วนเป็นอ้อย นะครับ ก็ หลักๆก็คงใช้น้ำทั้งสิ้นนะครับ ในเวทีเสวนาวันนี้ก็อยากให้เข้าประเด็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของน้ำนะครับ น้ำท่วมน้ำแล้งเป็นหลัก ก็ เรามาคุยกันว่าทางออกนะครับ ว่าบางทีมีหน่วยราชการรองรับนะครับ แต่ว่า ความที่ในพื้นที่คนในพื้นที่รู้ปัญหาดี ก็ช่วยกันเสริมเข้าไปนะครับ เพื่อจะนำไปสู่แก้ไขปัญหาให้ถูกจุดเป็นหลัก
ชุมชนของการคลองส่งน้ำขนาดใหญ่ขวางขวา โครงการนะครับเขื่อนทดน้ำผาจุกครับที่เลือกพื้นที่นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ล้อมนะครับเป็นสถานที่นะครับในการจัดเวทีเสวนานะครับกลุ่มที่4นะครับพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลด่านแม่คำมัน เทศบาลตำบลพระเสด็จเทศบาลตำบลทุ่งย้างของอำเภอลับแลส่วน องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่สูงอำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเพื่อสรุป ความคืบหน้า นะครับการ พัฒนานะครับแก้มลิงบึงไม้ นะครับ การก่อสร้างนะครับระบบ ชลประทานครับคลองส่งน้ำสายใหญ่ ขวางฝานะครับเขื่อนผาจุก เตรียมความพร้อมนะครับรับ ปัญหา การก่อสร้างระบบชลประทานคลองส่งน้ำสายใหญ่ของฝาของเขื่อนผาจุก
ด่าน นะครับตำบลไผ่ล้อมนะครับรวมถึง ตำบลทุ่งยางด้วยนะครับเพราะว่าเครือข่ายของเราจริงๆก็จะมีทั้ง4ตำบลนะครับอย่างที่มาวันนี้นะครับอย่าง ผมก็ได้เรียนไปก่อนที่ท่านประธานจะเข้ามาแล้วนะครับว่าเราได้ดำเนินการกันมาเนี่ยก็10 กว่าปีตั้งแต่ปี52นะครับก็เป็นแนวทางที่เรา ทำงานร่วมกันมานะครับที่ท่านที่ประสงค์ได้บอกไปแล้วว่าวันนี้ถ้าไม่เชิญท่านนายกชัยสิริผมไม่ได้เพราะว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเป็นผู้อนุเคราะห์นะครับหลายๆอย่างนะครับให้เครือข่ายเราได้ขับเคลื่อนมาจน เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวทางที่เราได้เห็นกันในเบื้องต้นที่ผมได้แจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วว่า พื้นที่ของเราเป็นพื้นที่เกษตรและส่วนใหญ่นะครับรอบอ่างบึงไม้เนี่ยถ้าตามตัวเลขที่เราได้รับก็คือเฉลี่ย 5,000 ไร่ต่อตำบลนะครับรอบอ่างเนี่ยจะใช้
ท่านนายกชัยสิรินะครับจะอยู่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับการขับเคลื่อน เรื่องของการแก้ไขปัญหาคลองผาจุกตั้งแต่ต้นนะครับ ผมเองในฐานะคณะทำงานแก้ไขปัญหาของจังหวัดอุตรดิตถ์ในช่วงตั้งแต่ปี 2556 เนี่ย การเดินทางต่างๆที่ตอนนั้นไปกรมกันบ่อยครับ ท่านนายกเวทเนี่ยไปประจำรองสมชายนะคนที่สนับสนุน กิจกรรมการเดินทางบ้างการน้ำมันบ้างรถยนต์เลยท่านนายกโรบที่โนคู่ก็เลี้ยงข้าวขาตัดนี่ก็เล่าให้ฟังนะครับว่า เอ๊ะทำไม ในส่วนของนายกสถิติที่ติดตามเรื่องผาจุกจริงๆแล้วท่านสวกำมลกับท่านรัฐมนตรีเนี่ยมีบทบาทในการขับเคลื่อนมาโดยตลอดแต่ช่วงนั้นเนี่ยมันมีความขัดแย้งในพื้นที่รุนแรง จึงจะเป็นต้องมีการทำงานเพื่อไม่ให้มีผลกระทบซึ่งกันและกันนะครับก็แจ้งให้ทราบอย่างนี้ ในวาระที่หนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้มีการเสียเวลานะครับจะเป็นการถอดบทเรียนการพัฒนาแก้มลิงบึงไม้นะครับและการจัดการน้ำร่วมกันในเรื่องของ การพัฒนาแก้มลิงบึงไม้โดยโครงการส่งน้ำผาจุกนะครับโดยการส่งน้ำตำบลผาจุกนะครับสำนักก่อสร้างขนาดใหญ่ที่4เนี่ยนะครับสำนักก่อสร้างที่4เนี่ยมีแผนการพัฒนาในรูปแบบดังนี้นะครับ จริงๆแล้วการพัฒนาแก้มลิงทั้ง4แก้มลิงหลักเนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวกัน ทุ่งกระโลกตอนขับเคลื่อนโดยภาคประชาชนซึ่งนายกสถิติไปเป็น สุดท้ายพอมีมติออกมาชัดเจนเนี่ย วันนี้ไปพบกับท่านรัฐมนตรีก็ไปตามที่สปก.ทีมภาคประชาชนเนี่ยไปขออนุญาตใช้พื้นที่จากสปก.สำเร็จจังหวัดต่างๆก็พวกเรานี่เนี่ยไปยื่นขอจะทำแผนที่ประเทศไทยในทุ่งกระโลกขึ้นพวกเราบอกว่าทำไมถมแต่ในบึง นะครับเราโยนทีมา400 ไร่จากขุด 2,000 กว่าไร่ผม 2,000 กว่าไร่ แต่ตัวบึงไม้จริงเนี่ย มัน 6,802 ไร่ ด้านนอกจะเป็นพื้นที่บึงทั้งหมด ไปสูงด้านท้ายนะฮะทีแรกไม่ยอมวันนี้บอกผมไปเลย3-4 โลเมตรก็ผมไปเลย อันนี้คือผมเล่าให้ฟังว่าในส่วนของเสนอไปที่จังหวัดแต่งตั้งคณะทำงาน พัฒนา และบริหารจัดการน้ำบึงไม้ขึ้นตั้งแต่ปี 62 ต่อด้วย ในส่วนของ ในอำเภอนะครับในส่วนของกำนัน แล้วพอสู่เสร็จปุ๊บ ในส่วนของผู้นำท้องถิ่นท้องที่ที่เห็นว่ายังขาดตกบกพร่องอยู่ก็เสริมว่า